โอเรียกกัปตันหรือว่าน้องเฌอปรางค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เรียนเชิญเลยค่ะ
ค่ะ โอ้ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน เฌอปราง บี เอ็น เค โฟร์ ค่ะ ก็ในวันนี้นะคะ เชิญมาในฐานะตัวแทนของ member ที่จะมาเล่าเรื่องราวของ ซี เอส อาร์ ที่บริษัทเรากำลังจะทำเพิ่มเติมค่ะ ซี เอส อาร์ ก็คือ Corporate Social Responsibility ถูกไหมคะ ก็เป็นการที่เราได้ช่วยเหลือสังคม ซึ่งพวกเราเนี่ยก็มีการทำมาโดยตลอดอยู่แล้ว ไม่ไม่ว่าจะตอนที่เริ่มจากของพี่วูดดี้ที่เราช่วยตอนน้ำท่วม โอ้ย ตอนนั้นก็ดีใจมากๆที่เราได้เป็นส่วนหนึ่งในการที่เข้าไปร่วมทุนกับทางของพี่วูดดี้แล้วลงไปช่วยเรื่องน้ำท่วมนะคะ ตอนนั้น แล้วก็นะวิดีโอตอนนั้นเชอก็เป็นคนที่เป็นตัวแทนไปมอบให้ ตอนนั้นดีใจมากเลยว่าเป็นครั้งแรกที่พวกเราได้ร่วมลงมือทำอะไรบางอย่างกลับคืนสู่สังคมที่มอบโอกาสให้กับพวกเรานะคะ อืม มีวิดีโอเก็บไว้ด้วยโถ ครั้งต่อมานะคะก็คืออันที่ในปีนี้เนอะที่ไปช่วยทางอัตตปือค่ะ ตอนที่เกิดอุทกภัยหรือภัยพิบัติเกิดขึ้นที่นู่น เราก็มีการร่วมมือร่วมแรงกัน แล้วก็นำเงินบริจาคไปส่งมอบให้ อันนี้ก็เป็นอันที่สองที่เราได้ช่วยกันนะคะ เราได้ช่วยกันนะคะ ต่อมาก็คือจีราดาภา Producers Concert D-Day ที่นำเงินกว่า หนึ่ง ล้านบาทมอบให้ทาง Special Olympic ในการที่จะต่อยอดหรือดูแลน้องๆ ให้ไปแข่ง Special Olympic ได้อย่าง ดีขึ้นแล้วก็มีศักยภาพมากขึ้นด้วย อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่เราได้ทำไปแล้ว และก็ล่าสุดนะคะที่พวกเราเกิดพายุปลาบึกเกิดขึ้น ก็มีการรวมพลังกันในนามของกิจกรรมที่ชื่อว่า บี เอ็น เค โฟร์ รวมพลังรักและหวังดี แล้วก็ได้ไปแสดงคอนเสิร์ตรวมถึงนำสิ่งของเล็กๆน้อยๆไปคอยช่วยเหลือน้องๆ แล้วก็ผู้ประสบอุทกภัยที่จังหวัดนครศรีธรรมราชเนาะ ทำให้ตรงนี้นะคะ สิ่งที่เราทำทั้งหมดมาเราดูจะเป็นกิจกรรมฮัลโหลเราจะดูเป็นกิจกรรมเล็กๆน้อยๆหรือเป็น Special Project ขึ้นมาตามวาระโอกาสต่างๆ แต่สิ่งนี้เนี่ยก็เป็นสิ่งที่ทางรุ่นพี่ของเรา เอ เค โฟร์ ได้มีการทำมาโดยตลอด และเขาทำเป็นระบบ ไม่ว่าจากการที่ลงไปช่วยเวลาเกิดอุทกภัยต่างๆ หรือออกไปแสดงตามพื้นที่ในต่างจังหวัดที่ไม่ค่อยมีโอกาสที่จะเดินทางเข้ามากรุงเทพก็ได้ เป็นมูลนิธิ บี เอ็น เค โฟร์ ขึ้นมาค่ะ อันนี้ก็คือจะมีความเป็นระบบมากขึ้น แล้วก็มีกองทุนสนับสนุนหรือต้นทุนที่เราจะพร้อมที่จะนำเสนอ หรือพร้อมที่จะช่วยเหลือ ผู้เอ่อสิ่งต่างๆ หรือตามที่เป้าหมายของมูลนิธิที่เราจะทำซึ่งก็มีอยู่สามอย่างหลักๆค่ะ หนึ่งคือการที่ช่วยเหลือเด็กและเยาวชนก็แน่นอนอยู่แล้วพวกเรา บี เอ็น เค โฟร์ตี้แอท มี member ที่เป็นเด็ก และก็เยาวชนอยู่เป็นหลัก เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นอันแรกที่พวกเราตั้งใจที่จะทำรวมถึงเด็กๆก็เป็นอนาคตของชาติด้วย แล้วก็หนูเป็นคนหนึ่งที่สนใจเรื่องการศึกษา ยังไงน้องๆก็น่าจะเป็น เป้าหมายแรกๆที่พวกเราจะเข้าไปให้ความช่วยเหลือหรือว่าสนับสนุนอะไรมากยิ่งขึ้นค่ะ อันที่สองก็คือช่วยเหลือสตรี พวกเราเป็นผู้หญิงเนอะเด็กๆน้องๆของ บี เอ็น เค Member พวกเราก็เลยจะมุ่งเรื่องนี้เป็นหลัก ค่ะ และอันสุดท้ายคือการช่วยเหลือในเรื่องภัยพิบัติที่เกิดขึ้นตามเหตุต่างๆที่จะเกิดขึ้น และเรามีโอกาสที่ได้ลงไปช่วยเหลือกับทุกๆคนค่ะ ซึ่งในเรื่องของภัยพิบัติเนี่ย ตอนนี้เราจะเรียกรวมๆเป็นแคมเปญที่ว่าว่า บี เอ็น เค โฟร์ตี้แอท รวมพลังรักและหวังดี เราจะไปตามที่ต่างๆ ที่แรกที่เราไปก็คือที่พายุปลาบึก อันนั้นคือที่แรก แล้วก็ถ้าหลังจากนี้มีอุทกภัยเกิดขึ้น หรือมีเหตุเพศภัยภัยพิบัติต่างๆเกิดขึ้น ก็จะอยู่ในนาม under ของ บี เอ็น เค โฟร์ตี้แอท รวมพลังรักและหวังดีค่ะ คราวนี้หลังก่อนหน้านี้ก็คือมีการระดมทุนของทาง เกิดอะไรขึ้นเอ่ย ดี เดย์ Project เนอะแล้วก็มีด้วยรักแล้วก็ห่วงใยของทางอัตตปือ ทีนี้อันนั้นคือของปี สองพันสิบแปด ปีนี้ เราจะเริ่มด้วยอะไร ก็ มาชมกันละกันนะคะ
โอ้ ปาดีเหรอ เรียบร้อย อาทิตย์โดน
รู้สึกมีปล่อยไปทางออนไลน์อยู่แล้วในระดับหนึ่ง ว้าว วันนี้มีของจริงมาด้วยเหรอคะ พี่เห็น ใช่ค่ะ อันนี้นะคะ ตอนนี้เพิ่มจาก ห้าร้อย เป็น เก้าร้อยเก้าสิบเก้า ตัวนะคะ ที่ตามที่เห็นบนสไลด์เลยก็จะเป็น figure ตัวแรกของเชอร์ เอ๊ะ ใช่ค่ะ ก็บอกเลยว่าตอนที่รู้ก็คือตื่นเต้นมาก แต่ตอนแรกได้ยินก็คือแบบโอ๊ยอาจจะมีคนอื่นตามมาอะไรเงี้ยแต่ก็ครั้งนี้ก็จะเป็นการเริ่มอันแรกในการระดมเข้ามาในมูลนิธิ บี เอ็น เค โฟร์ ก็คือเงินทั้งหมดที่หลังจากหักค่าใช้จ่ายเรียบร้อยแล้วของ figure ตัวนี้จะถูกนำเข้ามาในมูลนิธิ บี เอ็น เค โฟร์ เพื่อใช้ในการช่วยเหลือหรือสนับสนุน ตามเป้าหมายของมูลนิธิต่อไปเรื่อยๆในอนาคตค่ะ ยังไงก็ ตอนนี้เหมือนจะมีคนสั่งจองเข้ามามากกว่า ห้าร้อย เขาก็เลยเพิ่มเป็น เก้าร้อยเก้าสิบเก้า ราคาอยู่ข้างบนตรงนั้นนะคะ ใครสนใจก็ตามนั้นค่ะ <laughs> ยังไงก็ฝากไปสนับสนุนแล้วก็เป็นกำลังใจแล้วก็รวมถึงครั้งนี้เราจะ นำเป็นกองทุนแรกให้กับมูลนิธิ บี เอ็น เค โฟร์ ค่ะ ก็ดีใจมากสำหรับตัวเชอคือดีใจมากเพราะเราเป็นชุดของไอตากาต้าแล้วก็เป็นในเพลงของ บี เอ็น เค โฟร์ ที่แสดงที่ Japan Expo ครั้งแรกตอนนั้นด้วย เพราะงั้นก็ฝากตัวด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอเสียงปรบมือให้กับคุณเชอปรางอารีกุลนะคะ บี เอ็น เค โฟร์ กัปตันหรือว่าน้องเชอปรางของเรานะคะที่ขึ้นมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของกิจกรรม ซี เอช อาร์ ต่างๆเองค่ะก็เชื่อว่าสำหรับกิจกรรมต่างๆนะคะที่น้องเชอปรางได้บอกไปเรียบร้อยแล้วหลายๆท่านค่ะก็มีโอกาสแน่นอนที่จะได้ร่วมทำบุญได้ร่วมกิจกรรมไปด้วยกันนั่นเองนะคะเอาล่ะเรื่องต่อไป